สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวนครศรีธรรมราชทุกท่าน ก็จากที่เมื่อวานป้ายยาข้าวมันไก่ซานหมิงกับข้าวมันไก่สิงคโปร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ครับได้รับการตอบรับเกินความคาดหมายจากเพื่อนๆชาวนครศรีธรรมราชนะครับ โดยปกติที่ร้านก็จะปิดทุกๆวันจันทร์นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ทั้งเชฟ แล้วก็บาริสต้า แล้วก็ทีมงานบอกว่าวันพรุ่งนี้ว่างนะครับ อยากจะเปิดร้านเล่นๆดู ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่โดนป้ายยาไปแล้วก็แต่ว่ายาออกฤทธิ์ช้านะครับ แล้วก็อยากจะมาลองชิมข้าวมันไก่ซานหมิงกับสิงคโปร์นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะ มาลองชิมกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมมาเจอกันนะครับที่ Platinum Seat